โอเค วันนี้ นะครับ เราจะมา ตามหาร้านกาแฟ นะที่เราเคย มานั่งกิน มาดูว่าผ่านไปเป็น ระยะเวลา ปีกว่า ร้านแห่งนี้จะเป็นยังไงนะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นทางคนเดิน จักรยานปั่นจักรยานแล้วก็ มอเตอร์ไซค์ ของ ชาวบ้านหรือว่า วินมอเตอร์ไซค์แถวนี้นะครับ นี่ครับนี่เป็นบรรยากาศระหว่างทาง อันนี้ก็จะเป็น สวน มะพร้าวบ้าง กล้วยบ้าง สลับกันไปนะครับเจอทางแยกนะครับไม่ได้ถ่ายไว้ มันเป็นสามแยก แต่ผมเลี้ยวขวามานะ ไม่รู้มันถูกไหม หรือว่าเราจะมาผิดทางวะ ชิบหายแล้ว ดูซิทำไมมันเป็นแบบนี้ ยอดไม้คอฟฟี่ร้านไหนวะ จำไม่ได้เหมือนกันเคยมา นานแล้วอ่ะ ตอนนั้นก็ มันปั่นจักรยานมา ชิบหายแล้วตอนนี้เดินมา เอาไงดีวะ ลองไปต่ออีกสักหน่อยแล้วกัน ลองเดินสัก1 กิโลอ่ะ ถ้าไม่เจอก็ ค่อยเดินกลับไปทางเดิมเนาะเมื่อกี้เราเจอสามแยกเราเลี้ยวขวามา ขอเดินไปดูอีกสักหน่อย ถ้าไม่ใช่ค่อยเดินย้อนกลับมา แล้วกัน ผมว่าตอนนี้ผม น่าจะหลงทางแล้วล่ะ เดินมาไกลแล้วไม่เจอ สงสัยผมต้องเดินย้อนไปที่ร้าน ตามป้ายร้านพบรักอะ ตอนนั้นเจอสามแยกนะ ผมน่าจะเลี้ยวมาผิดฝั่ง ไม่ได้มานานก็จำไม่ได้ ชักจะเหนื่อย แล้วตอนนี้ โอเค เดินต่อไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เช่าจักรยานนะ เราอยากจะเดิน ได้เดินสมใจเลยแล้วทีนี้ สวย มันต้องเป็นไม้ยูคาเยอะๆข้างทาง เออ นี่ไง ร้านนี้ ร้านนี้ ร้านนี้ที่ตามหา โอเคนะครับ ตอนนี้ผมมาถึงร้านที่ผมตามหาแล้ว ครับ ดูบรรยากาศโดยรอบ ป๊าบ นี่นะครับ ไฮไลท์จะอยู่ตรงนี้ แล้วเขาจะมีชั้น 2 ชั้น 2 ชั้น 3 ขึ้นไปข้างบน รู้สึกฝั่งนู้นน่าจะเป็น ห้องพัก น่าจะเป็นห้องพักแล้วก็เป็นห้องโซนห้องน้ำ นะ โคตรร้อน เดินมาตั้งไกลนะ โอเคนะครับ เป็นไงบ้างครับบรรยากาศร้าน ก็ สั่งข้าวอยู่ครับตอนนี้ สั่งข้าว มากินนะ ตามหาจนเจอนะครับ หลังจากที่เลี้ยวผิดซอย ชิบหายแม่งเดินอย่างเหนื่อยอ่ะ ไม่ได้เช่าจักรยานเดิน เรียบร้อย เดินสมใจเลย อ๋อ แผลชิบหาย รถคว่ำนะครับ มาดูอาหารนะครับ เราได้มาแล้วครับ ข้าวผัดทะเลนะครับ นี่นะครับ ราคา180 บาทนะครับ จานนี้ แก้วไหมครับ หน้าตาพอได้ไหม นี่ นะ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ โอเคนะครับ เดี๋ยว เรากินข้าวแล้วก็ จะกลับกันแล้ว อันนี้คือมาตามหาร้านที่แบบ เราไม่ได้มานานแล้วนะ เราก็เลย มานั่งกิน น้ำกินข้าวดูนะครับวันหยุด ร้านเขา ติดกระจกนะครับ ก็เลยแบบมันดูกว้างๆ พื้นที่แคบๆพอติดกระจกด้วยมันก็เลยดูกว้าง ป่าแล้ว เดี๋ยว เราเดินทางกลับแล้ว นะ นี่ ข้างทางมันต้องเป็นไม้ยูคาแบบนี้ นะเวลากลับ แล้วเราจะมาพบกันอีก